สวัสดีครับมาพบกับผมช่อง Mister โยฟาร์ม Channel ครับ วันนี้มา ถ่าย อัปเดต วัวที่เป็น ลัมปีสกินนะครับ เป็นมาระยะยาวนานมาก ตอนนี้ก็เริ่มหายแล้วครับ แผลเริ่ม หายยุบแล้วครับ ก็มีบางส่วน ตอนนี้ก็เป็นแผลแห้งแล้วครับแต่ก็ ผิวหนังยังไม่ หุ้มสนิทครับ วัวตัวนี้ ที่เป็นลัมปีสกินนะครับ สำหรับคอกของผม เป็นตั้งแต่เดือน เมษาครับ ตอนนี้ก็ หมดเดือนกันยาแล้วจะเข้าเดือนตุลาแล้วก็ประมาณ สี่ห้าเดือนครับห้าเดือนหกเดือนแล้วครับ ที่เป็นลัมปีครับ อาการเบื้องต้นก็ดีขึ้นครับ กินเก่งครับนี่กินหญ้า กินฟางกินอาหาร กินเก่งครับ นี่ก็ยังมี ตัวนี้เป็นแผลเก่านะครับ ยังไม่หุ้มสนิทครับก็เอายาม่วงฉีดไว้ หน้าตาเริ่มมีเนื้อมี หนังอ้วนขึ้นแล้วครับ เมื่อก่อนนี่ตอนเป็นใหม่ๆนี่ดูไม่ได้ นะครับ ก็ให้ดู ดูแผลครับ ก็ยังมีร่องรอยอยู่ครับ เป็นรอยแผลหนังกำลังจะ หุ้มแล้วครับ ตอนนี้คืออาการปกติดี ก็ คอยรอคอยเวลา รอเวลา ที่ผิวหนังจะ เป็นปกติครับ คือตอนนี้ก็หายดีแล้วแหละครับ ภาพรวมๆกินเก่งครับกินอาหารกินหญ้ากินฟาง อันนี้ถือว่าอ้วนขึ้นมาแล้วนะครับนี่ กินอาหารหมดไป เยอะแล้วครับ มันเป็นวัวบรามันลูกกระทบนะครับ วัวทรงนี้เลี้ยงยาก จะให้อ้วนเลยก็ ใช้เวลาครับ เลี้ยงให้อ้วนนี่เป็นลูกกระทบบราซิลนะครับหูยาว น่าสวยครับ อายุ น่าจะสองปีกว่าแล้วล่ะครับ เป็นสัตว์หนึ่งรอบแล้วครับแต่ยังไม่ผสม เป็นสัตว์หนึ่งรอบแล้ว ยังไม่ผสมครับรอดูรอบสองครับถึงจะผสม เสริมอาหารเสริม อันนี้ไปเยอะๆกว่านี้ก่อนครับ ให้มี โครงสร้างมีเนื้อมีหนัง เพิ่มกว่านี้อีกนิดหน่อยครับ ถึงจะผสม ดูกินครับโอ้โห กินเก่งมากครับ ตอนนี้ไม่ใช่ลูกนะครับ เป็นลูกของอีกตัวหนึ่งแม่เขาเสียแล้ว แม่เขาล้มครับ ตอนนี้ตัวนี้อายุห้าเดือนครับ ประมาณสี่เดือนห้าเดือนครับ แม่เขาล้มไปเมื่อวันที่ยี่สิบนะครับที่ผ่านมาประมาณสิบ สิบวันแล้ว แม่เขาล้ม ตอนนี้ก็ ไม่มีแม่ครับให้กินอาหารกินหญ้ากินฟางไปครับ ก็อยู่กับนี่แหละครับ พี่ๆเพื่อนๆครับนี่ โชคดีครับ ยังมีควาย เพื่อนๆนี่ ไอ้เจ้าโชคครับ ไอ้เจ้าโชค เป็นควายที่ผมได้มาใหม่ครับ นี่แม่ของมัน แม่ของไอ้โชคครับ ตั้งชื่อว่าแม่ทองคำครับนี่ สวยๆอ่างใหญ่ๆครับ ดู วงเขาสวยกระบาลกว้างปากใหญ่จมูกใหญ่ครับ ก็เป็นบรรยากาศ ตอนใกล้ค่ำครับ ทุ่งนา มีแดดท้องฟ้าโปร่งใสเพราะว่า พายุก็ออกไปสองสามวันแล้ว เรามาดู วัวกันต่อครับ ดูจากการกินเลยครับปกติ กินเก่งมาก กินหญ้ากินฟาง เมื่อกี้ผมเอาหญ้าออกจาก รถเข็นตัวนี้ไปวางไว้ตรงโน้นนะครับ ไม่กินครับ ไม่กินหญ้าครับ ผมเอากลับคืนมาให้ข้างบนกินครับโอ้ วัวตัวนี้เลือกกินมากเลย แต่ว่าก็กินดีนะครับ เลือกที่กิน ดูอย่างนี้ก็ผอมบางร่างน้อยอยู่นะครับ เป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้ว บรรยากาศ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ ถ่ายอัปเดตอาการลัมปีสกินของตัวนี้ให้ดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Mister โยฟาร์ม Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ